สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel นะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมคะว่าวิ่งแล้วระวังข้อเข่าเสื่อม แล้วก็มีคนเตือนเดียบ่อยมากเลยนะคะว่าวิ่งมากๆเนี่ยระวังเข่าพังนะ แต่ว่าเดียก็สงสัยนะคะว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราลองไปหาคำตอบพร้อมกันใน EP นี้ค่ะ อย่างที่เดียบอกนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยได้นะคะว่าการวิ่งเนี่ยสามารถทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควรได้หรือเปล่า เพราะว่าการวิ่งเนี่ยเราจะต้องลงน้ำหนักนะคะ กระแทกที่เท้าของเรา แล้วมันก็อาจจะส่งผลกระทบมาถึงเข่าของเราได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ การวิ่งที่ถูกต้องแล้วก็วิ่งอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมเร็วของข้อของเราได้ค่ะแต่การหยุดวิ่งอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าการขาดการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะ ที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อม ซึ่งงานวิจัยนะคะของอาริซาจักรวาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เขาเนี่ยได้ศึกษากลุ่มนักวิ่งนะคะ 45 คนด้วยกันเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้วิ่งนะคะ ประมาณ 53 คนเป็นเวลาถึง 18 ปีค่ะ พบว่าอัตราการเกิดข้อเข่าเสื่อมนะคะ ในกลุ่มนักวิ่งนะคะ มีน้อยกว่ากลุ่มคนที่ไม่ได้วิ่งถึง 20% ด้วยกันค่ะ ส่วนอีกงานวิจัยหนึ่งนะคะ ซึ่งตีพิมพ์ในปี 2013 นะคะ โดยพอลวิลเลียมเนี่ย เขาได้ศึกษากลุ่มนักวิ่งประมาณ 70,000 กว่าคนนะคะ เทียบกับคนที่ออกกำลังกายนะคะ ด้วยการเดินประมาณ 14,000 คนค่ะ พบว่าคนที่มีการวิ่งเนี่ยมากกว่า 2 กิโลเมตรต่อวันนะคะ จะเกิดอัตราการเกิดข้อเข่าเสื่อม แล้วก็การเปลี่ยนสะโพกเนี่ยลดลง และจำนวนของผู้ที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับพวกโรคข้อเข่าเสื่อมพวกนี้น้อยกว่าคนที่ออกกำลังกายด้วยการเดินอีกด้วยค่ะ แล้วการวิ่งเนี่ยมันจะไปช่วยลดอัตราการเกิดข้อเข่าเสื่อมได้ยังไง สาเหตุที่สามารถลดการเสื่อมของข้อเข่าได้เนี่ยก็เพราะว่าการวิ่งแต่ละครั้งนะคะ มันจะมีแรงกดที่กระดูกอ่อนผิวข้อค่ะ ซึ่งไอ้เจ้ากระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยค่ะ มันมีคุณสมบัติในการรองรับแรงกระแทกนะคะ คือมันมีลักษณะคล้ายๆกับฟองน้ำอะค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดแรงกระแทกในข้อของเราได้ ซึ่งการกดแล้วก็ปล่อยอย่างเป็นจังหวะในช่วงระหว่างที่เราวิ่งนะคะ มันจะไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในข้อของเราค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าการเคลื่อนไหวนะคะ อย่างเช่นการวิ่งเนี่ยที่มีแรงกดเข้าไปในผิวข้อของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอเนี่ยอย่างถูกวิธีนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการลดความเสื่อมของข้อได้นั่นเองค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราออกกำลังกายมาอย่างหนักแล้วนะคะ อย่างเช่นเราวิ่งแบบเยอะมากเลยนะคะ ยังไงก็ต้องมีการพักฟื้นนะคะ เพื่อให้ร่างกายนะคะเกิดการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็สร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วทำไมนักวิ่งหลายๆคนนะคะ ที่วิ่งแล้วยังมีอาการที่ปวดเข่าได้ ในเมื่อการวิ่งเนี่ยสามารถช่วยลดในเรื่องของข้อเข่าเสื่อมได้ มันก็ต้องไม่ปวดสิ จริงไหมคะ แต่ว่ามันก็มีสาเหตุอยู่ค่ะ อาการบาดเจ็บหลักๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นักวิ่งเป็นบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือผิวใต้สะบ้าอักเสบค่ะ หรือว่าเขาเรียกว่า runner knee นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะ ตอนที่เดียเริ่มวิ่งแรกๆนะคะ เดียก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบวิ่งหนักมาก วิ่งบ้าพลังมากเลยนะคะทำให้เข่าเนี่ยบวมขึ้นมาเลยค่ะ บวมแบบงอไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นเนี่ยก็พักฟื้นไปนานเหมือนกัน อันนี้ก็คือเกิดจากการที่เราเนี่ยวิ่งผิดวิธีเนาะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูสาเหตุหลักๆแล้วกันนะคะว่าสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้เราวิ่งแล้วทำให้เกิดการบาดเจ็บที่ข้อเข่าของเราได้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คืออย่างที่เดียบอกการวิ่งผิดวิธีนั่นเองค่ะการวิ่งผิดวิธีเนี่ยอย่างเช่นการที่เราเนี่ยก้าวเท้ายาวเกินไป หรือการที่เราแบบวิ่งลงส้นนะคะ ในขณะที่เข่าของเราตึงอยู่นะคะ พอเข่าของเราตึงอยู่แล้วเราวิ่งลงส้นเนี่ยแรงกระแทกที่เรากระแทกไปกับพื้นนะคะ มันจะส่งตรงไปถึงเข่าของเรานะคะ แล้วทุกคนคิดดูนะคะ เราวิ่งแบบเนี้ยต่อเนื่องยาวนานนะคะ มันก็เลยทำให้แรงกระแทกเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำซ้ำซ้ำอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆนะคะ กระแทกอีกกระแทกอีกกระแทกอีกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจึงทำให้เกิดอาการบาดเจ็บและทำให้ข้อเข่าของเรานั้นอักเสบได้ค่ะ และมันก็แสดงอาการออกมาในรูปแบบของการเจ็บเข่านะคะ ปวดเข่า ปวดข้อนะคะ หรือว่าเสียวเข่านั่นเองค่ะ สาเหตุข้อต่อไปเลยนะคะ ก็คือการวิ่งมากเกินไปค่ะ การวิ่งที่เกินพอดีนะคะ บ้าพลังอะไรอย่างเงี้ย แบบซ้อมหนักๆโดยที่ไม่ได้ดูสมรรถภาพร่างกายหรือความแข็งแรงของร่างกายของเรานะคะ ฝืนจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนานเกินไปหรือวิ่งบ่อยเกินไปนะคะ เหมือนเราใช้งานร่างกายของเราเกินความพอดีหรือเกิน limit ที่เรามีอะค่ะ มันก็จะส่งผลให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ รวมไปถึงการอักเสบของกระดูกด้วยนะคะ มันก็เลยส่งผลกระทบให้เกิดอาการเจ็บเข่าขึ้นมาได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของน้ำหนักตัวที่มากเกินไปค่ะ คือเป็นคนที่แบบน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์หรือว่าอ้วนเกินไปนั่นเองค่ะ ข้อนี้เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการเจ็บเข่ามากขึ้นกว่าคนปกติทั่วไป ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นมากกว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะคะสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวมากนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ถ้าอยากที่จะลองวิ่งจริงๆนะคะ แนะนำให้ฝึกความแข็งแรงของร่างกายนะคะ ด้วยกีฬาชนิดอื่นไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปั่นจักรยานนะคะ การว่ายน้ำนะคะ หรือการที่เดินเร็วไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งจริงจัง พอร่างกายของเราเกิดสมรรถภาพแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากขึ้น หรือน้ำหนักตัวของเราเนี่ยลดลงอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าแบบปลอดภัยหรือพอดีแล้วนะคะ เราจึงค่อยๆเริ่มลงโปรแกรมวิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งพอลงโปรแกรมวิ่งเนี่ยก็ต้องเริ่มจากเบาๆไปก่อนนะคะ ในระยะทางที่ไม่ไกลมากแล้วก็ไม่นานมากนะคะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อที่เราใช้วิ่งนะคะ เกิดความแข็งแรงแล้วก็ทนทานก่อนนะคะ ให้ร่างกายเกิดความเคยชินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆฝึกหนักต่อไปได้ค่ะส่วนสาเหตุข้อต่อไปนะคะก็คือการเลือกรองเท้าที่ไม่เหมาะสมกับเท้าของเรานั่นเองค่ะรองเท้าวิ่งนะคะก็มีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บนะคะตัวเดเองก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้นะคะคือใส่รองเท้าคู่นี้เราวิ่งแล้วบาดเจ็บพอเราแบบเจ็บแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยเปลี่ยนไปเป็นอีกคู่หนึ่งแล้วพอใส่คู่หนึ่งคืออาการเนี่ยมันดีขึ้นค่ะแสดงว่าลักษณะของการวิ่งนะคะแล้วก็ลักษณะของรองเท้าเนี่ยก็มีผลนะคะในเรื่องของการที่จะทำให้เราบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บได้นั่นคือสาเหตุว่าทำไมรองเท้าวิ่งเนี่ยมันถึงถูกออกแบบนะคะมาในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบมาเพื่อการวิ่งเร็วออกแบบมาเพื่อสำหรับการวิ่งช้านะคะออกแบบมาสำหรับการเดินเร็วนะคะหรือออกแบบมาสำหรับการวิ่งเทรลวิ่งถนนอะไรพวกนี้ค่ะมันจะถูกออกแบบมาแบบแตกต่างกันให้เหมาะสมกับการวิ่งของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะคะรวมไปถึงลักษณะทางกายภาพค่ะก็คือลักษณะของเท้าของเรานั่นเองค่ะรูปเท้าของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนจะเป็นคนเท้าแบนบ้างบางคนเท้าแบบบานเท้าใหญ่บางคนเท้าแคบเท้าเรียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเท้าแบบนี้เขาก็มีการออกแบบรองเท้ามาให้เราใส่เนี่ยไม่เหมือนกันเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่รองเท้าผิดนะคะมันก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยได้รับการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรือการวิ่งได้นั่นเองค่ะนั่นคือสาเหตุนะคะว่าทำไมนักวิ่งถึงจะต้องมีรองเท้าหลายๆคู่ค่ะเพราะว่าสมมติว่าวันนี้เราวิ่งเร็วหรือฝึก interval เนี่ยเราก็อาจจะต้องใส่รองเท้าที่ไว้สำหรับแบบฝึกความเร็วเนาะส่วนอีกวันหนึ่งเราจะวิ่งแบบ easy pace วิ่งสบายๆแบบ long run แล้วก็อาจจะใช้รองเท้าที่มันไม่ได้แบบฟองนุ่มมากนะคะก็คือเป็นรองเท้าธรรมดาที่เราสามารถวิ่งได้สบายๆในวันสบายๆของเรานะคะเอาละค่ะเมื่อกี้เราก็ดูสาเหตุกันไปแล้วเนาะว่าสาเหตุอะไรบ้างนะคะที่ยังทำให้นักวิ่งนะคะเกิดอาการบาดเจ็บที่เข่าได้ทีนี้เรามาดูวิธีป้องกันกันดีกว่าค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บนะคะแล้วก็ไม่ทำร้ายสุขภาพของเราด้วยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะนักวิ่งหน้าใหม่นะคะหรือคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกเลยก็คือการสำรวจร่างกายของตัวเองค่ะสำรวจร่างกายของตัวเองก็เริ่มจากการสำรวจว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดโรคหรือมีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะคะที่มันอาจจะส่งผลต่อการออกกำลังกายของเราได้อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเป็นโรคหัวใจอยู่การที่เราจะไปวิ่งออกกำลังกายหนักๆอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของการสำรวจเรื่องของน้ำหนักตัวของเรานะคะว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยอ้วนเกินไปหรือเปล่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีหรือเปล่าถ้าเกิดอ้วนเกินไปเราจะได้วางโปรแกรมในการ ซ้อมวิ่งของเราหรือการเริ่มวิ่งของเราเนี่ยอย่างถูกวิธีนะคะ ตามลักษณะทางกายภาพของเรานะคะ การสำรวจพวกนี้นะคะก็คือสำรวจไปเพื่อหนึ่งก็คือป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากการออกกำลังกายนี่เองค่ะ ส่วน2ก็คือเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยวางโปรแกรมการซ้อมวิ่งได้อย่างถูกวิธี เพื่อหลีกเลี่ยงนะคะ การเกิดการบาดเจ็บในอนาคตได้นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือในเรื่องของการเลือกอุปกรณ์หรือรองเท้าวิ่งนะคะ ก็คือควรเลือกให้เหมาะกับขนาดรูปเท้าอย่างที่เดียบอกไปแล้วนะคะว่าเท้าแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกัน เวลาเราไปเลือกรองเท้าวิ่งแต่ละคู่นะคะ สิ่งที่เดียแนะนำเลยคือไปที่ร้านเลยนะคะ ในแต่ละช็อปแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีการให้ลองใส่ก่อนเนาะ แล้วบางที่เนี่ยเขาก็จะมี treadmill ให้เราลองวิ่งด้วยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเราลองใส่แล้วเนี่ยมันพอดีกับเราปุ๊บให้เราลองวิ่งด้วยค่ะว่าเวลาเราวิ่งไปแล้วแล้วเราใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ย feel มันเป็นยังไงนะคะ เราโอเคไหมเจ็บไหมคับหน้าเท้าเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความพอดีของเท้ากับรองเท้าของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าการเลือกรองเท้าที่ถูกวิธีเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บได้อย่างที่เดียบอกไปค่ะ ข้อที่3นะคะในเรื่องของการหลีกเลี่ยงแล้วก็ลดอัตราการเกิดข้อเข่าเสื่อมหรืออาการบาดเจ็บนั้นก็คือ ก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกๆ ครั้งนะคะ จะต้องมีการ warm up ก่อนนั่นเองค่ะ การวอร์มร่างกายเพื่อนๆก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะช่วยทำให้ลดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อต่อเอยหรือกล้ามเนื้อเข่าหรือว่าหัวเข่าของเรานะคะ การที่เราวอร์มร่างกายเนี่ยก็คือเพื่อให้มันพร้อมที่จะใช้งานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการ warm up เลยก็คือการ cool down ค่ะ พอเราวิ่งมาเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ห้ามเด็ดขาดเลยก็คือการหยุดวิ่งแบบกระทันหัน พอเราวิ่งเสร็จนะคะ สิ่งที่เราควรทำก็คือเราเดินก่อน เดินหรือว่าจ็อกกิ้งเบาๆไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยเกิดการ cool down ลงมานะคะ หัวใจการสูบฉีดเลือดต่างๆนะคะ ที่ไปเลี้ยงตามกล้ามเนื้อของเราเนี่ยให้มันแบบเหมือนเข้าสู่สภาวะปกติก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปนั่งหรือหยุดพักแบบจริงจังนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นหลังการออกกำลังกายค่ะ ข้อที่4นะคะก็คือการที่เราเนี่ยเริ่มกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ การวิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่บางทีนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบใจร้อนนะคะ ดูคนอื่นวิ่งแล้วเนี่ยอยากจะวิ่งเร็วตามเขาเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูสมรรถภาพร่างกายของตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มวิ่งใหม่ๆนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ เริ่มจากการเดินนะคะเรื่อยๆก่อนนะคะ เดินเร็วเดินเร็วเสร็จแล้วนะคะ พอเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราได้ละ เราก็เริ่มเปลี่ยนจากการเดินเร็วเนี่ยเป็นการเดินสลับวิ่งนะคะ เดินสลับวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราวิ่งต่อเนื่องได้แล้วแหละ เราก็ลองวิ่งต่อเนื่องนะคะ อาจจะเริ่มจากวิ่งต่อเนื่อง 2 กิโลก่อนนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มเป็น 5 กิโลนะคะ 10 กิโล 15 กิโล ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือตามพัฒนาการการวิ่งของเรานั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ นักวิ่งทุกคนนะคะควรที่จะทำ cross training บ้าง cross training คืออะไร ก็คือการที่เราไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวตะบี้ตะบันวิ่งมันอย่างเดียวเลยค่ะ 365 วันนะคะ โดยที่ไม่เล่นกีฬาอย่างอื่นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยไม่ได้ใช้งานไปทุกส่วนนะคะ มันก็จะใช้แต่กล้ามเนื้อที่เราวิ่งเนาะ สิ่งที่สำคัญที่จะพัฒนาศักยภาพในการวิ่งของเราได้คือการทำ cross training นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ strength training หรือ weight training นะคะ รวมไปถึงพวกว่ายน้ำปั่นจักรยานต่างๆนะคะ เราควรทำสลับกันไปกับการวิ่ง เพื่อให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งของเราได้ดียิ่งขึ้น ลดอาการบาดเจ็บนะคะ จากกล้ามเนื้อข้อต่อที่เราใช้เดิมๆซ้ำๆนะคะ แล้วก็ให้ร่างกายของเราเนี่ยไปใช้งานกล้ามเนื้อในส่วนอื่นๆ แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อในส่วนอื่นๆบ้างนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าพวก strength training หรือ weight training เนี่ยมีความสำคัญยังไงกับการวิ่งนะคะ ลองเข้าไปดูคลิปตามลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ เดียเคยพูดเอาไว้แล้วนะคะ ข้อที่ 6 นะคะพักฟื้นทันทีนะคะ ถ้าเรามีการบาดเจ็บใดๆเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่นะคะ ห้ามฝืนวิ่งต่อเด็ดขาดนะคะ อย่างเช่นถ้าเรารู้สึกเจ็บเข่าแล้ว วันนี้รู้สึกแบบเข่ามันแป๊บๆผิดปกติ หรือว่ามีอาการแบบบวมนะคะ อันนี้ต้องหยุดพักฟื้นก่อนทันทีนะคะ เราอาจจะไปออกกำลังกายวิธีอื่น อย่างเช่นการว่ายน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพวกเนี้ยมันจะลดแรงกระแทกได้นะคะ หรือถ้าใครที่บาดเจ็บหนักๆจริง อันนี้คือต้องพักไปเลย พักไปเลยแบบเล่นอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ก็คือต้องพักให้รู้สึกดีขึ้นก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาออกกำลังกายได้อีก พอไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการบาดเจ็บที่หนักขึ้นกว่าเดิมได้นั่นเองค่ะ พอเราบาดเจ็บแล้วใช่ไหมคะ เราควรที่จะต้องมาหาสาเหตุของมันก่อนนะคะ ว่าอย่างเช่นสมมติว่าเราเจ็บเข่า ข้อเข่าของเราเนี่ยรู้สึกว่าแบบแป๊บๆหรือบวมอย่างเงี้ย เราลองมาหาสาเหตุดูก่อนว่าไออาการที่มันเกิดเจ็บพวกเนี้ยมันเกิดจากอะไร เราวิ่งหนักเกินไปหรือเปล่า วิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่า หรือลงส้นเท้ามากเกินไป วิ่งผิดวิธีอะไรพวกเนี้ย หรือว่าใส่รองเท้าผิด เอาจริงๆ ถ้าเกิดเราไม่รู้เลย คือแบบ no idea เลย ไม่รู้จริงๆ สิ่งที่เราควรจะทำคือปรึกษานักกายภาพบำบัดนะคะ หรือว่าคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ เพื่อให้ท่านเนี่ยแนะนำนะคะว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วเราควรจะดูแลนะคะ แล้วก็ปรับปรุงการวิ่งของเราเนี่ยอย่างไร เพื่อที่จะลดอาการบาดเจ็บตรงนี้นั่นเองค่ะ พอเราทราบสาเหตุใช่ไหมคะ เราก็จะได้สามารถที่จะแก้ไขไปทีละจุดทีละจุดได้อย่างเช่น ว่าถ้าเกิดสมมติเราเจ็บเข่า เพราะกล้ามเนื้อขาของเราเนี่ยไม่แข็งแรงมากพอหรือกล้ามเนื้อสะโพกของเราไม่แข็งแรงมากพอที่จะช่วย support ในเรื่องของหัวเข่าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยไปฝึก strength training เพิ่มเติมอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้สาเหตุของมันแล้วเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดค่ะข้อที่7นะคะให้เราลองปรับท่าวิ่งของเราดูค่ะถ้าเราพบว่าสาเหตุหลักๆของเราเนี่ยเกิดจากการวิ่งที่ผิดวิธีหรือวิ่งท่าที่ผิดวิธีนั่นเองนะคะปรับยังไงได้บ้างหลักๆเลยก็คือไม่ควรที่จะก้าวเท้ายาวเกินไปเพราะเวลาเราก้าวเท้ายาวเกินไปอะค่ะลักษณะทางกายภาพของเราเนี่ยมันจะผลักไปให้เราเนี่ยลงส้นเท้านะคะในขณะที่เข่าของเราตึงมันก็จะเกิดแรงกระแทกอย่างที่เดียบอกไปอันนี้มันก็จะทำให้เข่าของเราเนี่ยได้รับแรงกระแทกแล้วเกิดการบาดเจ็บได้นะคะแล้วก็การที่เราเนี่ยยกขาสูงเกินไปก็เป็นสาเหตุเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเรายกขาที่สูงเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยต้องงอข้อเข่าเนี่ยเยอะแล้วทีเนี้ยเวลาเราทำแบบนี้ในระยะทางที่ไกลอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่เราวิ่งปุ๊บนะทุกคนเจ็บแน่นอนหัวเข่าพังแน่นอนค่ะและวิธีการที่จะช่วยลดแรงกระแทกได้นะคะก็คือเวลาเราวิ่งเนี่ยลักษณะการวิ่งของเราทางกายภาพเนาะมันก็ต้องโน้มตัวไปข้างหน้าประมาณ15องศานะคะตรงนี้มันจะช่วยลดแรงกระแทกนะคะไปยังข้อเข่าของเราได้เอาละค่ะจากที่เดียพูดมาทั้งหมดในวันนี้นะคะเพื่อนๆคงทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการวิ่งเนี่ยไม่ได้ทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันยังช่วยเสริมสร้างทำให้ข้อเข่าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็เกิดอัตราการเสื่อมที่ลดลงก่อนวัยอันควรได้ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะการวิ่งเนี่ยนอกจากจะดีต่อในเรื่องของระบบข้อต่างๆของร่างกายของเราแล้วนะคะยังส่งผลดีทั้งในเรื่องของระบบร่างกายโดยรวมแล้วก็ระบบจิตใจของเราด้วยค่ะเพราะว่าการวิ่งนะคะจะช่วยให้อารมณ์แล้วก็สุขภาพจิตของเรานะคะดีขึ้นช่วยลดความเครียดได้ดีพอสมควรเลยค่ะอย่างที่เดียเคยพูดไปนะคะในคลิปการวิ่งทำให้หายเครียดได้อย่างไรนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของข้อเข่าแล้วก็ลดความเข้าใจผิดกันได้พอสมควรนะคะก็จะได้วิ่งกันได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะสำหรับเดียเองนะคะเดียก็คิดว่าอะไรที่มันมากเกินไปเกินพอดีเนี่ยมักจะไม่ส่งผลดีต่อร่างกายของเราค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะวิ่งให้มีความสุขค่ะไม่ต้องฝืนวิ่งตามใครนะคะเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะใน EP หน้าค่ะสำหรับ Nadia Channel ในช่วงของ Nadia Run ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย